สบายดีทุกคนวันนี้มาพบกับไก่แก้ววันนี้ไก่แก้วจะพากันไปดินปากซองเนาวันนี้ไปซองคนเนาะไปกับทานประธานทองรอดเนาะวันนี้ก็ออกเดินทางัตงแต่แปดห้าเก่าโมงเนาะทุกคนาบรรยากาศก็อยางหอนอุบเอาเนาเนอะอยู่ปากซี่กันไะล่เนาะวันนี้จะพากันไปสัมผัสบรรยากาศเยน็ยนๆอยู่ปากซองเนาะก็เดินจะพากันมากดเงินก่อนเนาะกดเงินแล้วก็พากันเดินทางต่อเลยทุกคน เดินทางไปหอดเครื่องเมืองแหละก็หูซื้อกว่าน้ำมันอย่างน้อยตื้นนะก็พากันมาเติมน้ำมันต่อนะทุกคนอ่ะกระสกโหลดเบิรงว่ามันหัววอรือว่ามันแปรมันแแบบโคตรเนาะถามว่ามันเป็นอะไรก็พากันไปเติมหรือว่าไปเข่าหันซางก่อนเนาะอ่าเติมน้ำมันเสร็จเสีบเรียบร้อยแล้วก็พากันออกเดินทางต่อเนาะทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศเดินทางกันต่อไปเลยนาะทุกคนว่าจะเป็นแนวไร ตอนนี้เขาหอส้ไรแล้วหนอ,อ,นหอหวันรักษา่สามห่านเกาเจ้าเริ่มห่านเฟอกับเปียกบ้านรักสาที่สามเนือกลับซองแปกีกัะเปียกก่อนก,นกเออกนียกจะก่อนมาปเป็นบริษัทเหตุานไหม่เนี่ยเป็นปั๊บคุณเหรอใหม่ทังเอม่แห้งเงานอนขี้รดเงานอนได้ไม่เอนเลย

ส่เซน,น,นป่าเอ๊ะบ้ไปหนึ่งบ่ป่าบ่คิวเข่าบ่คิวบ่ใส่ใส่อยวบ่คิว,าวามาไฟมังมัน สวันนี้วันนี้สวบัสวดีมาบริ่งข้อไขวันนี้กระเปียกข้อไขอยสิเป็นกระเปียกหมูเด้อว่าท่านด้ปรุงนี่ าการูกพีขยันวนแยวนจังเลยการูกพีการูกพีนิวฟีคุยกับปีฟูมินตามอืเฮย็เสีย่ยนะ Hãy <khác> <nóiALLY> <coughs> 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 ไปเรื่องเดียวกันปีนไปเรื่องเดียวกันเออเ,เอาดีๆเอาดีๆ

หอดเดอทุกคนหอดทางเขาอันทางเขาสวนสวนมาเกียงเดอทุกคนคนมาหล่ยลยทุกคนนี่เดจสองคนตัวมานไปเลยถ้าเดอ่ายยถ่ายกันให้ถายูบอบ่นถายกูนะสี่ขาอยู่วเมือนนี้นะไปดีเขามาสองคนเนาะ หอยเซาหมักเกี๊แหละทุกคนเออกีง่มัเกี๊ยงสดๆดเลยพี่น้องมักสดเสียงสดๆดเลยจากสวนห้องออกมาสองคนเนาะสองคนก็ได้มือันีแม่เนาะมือนีนแม่วันที่แปดวันแม่เนาะก็ได้ว่าเป็นวันพักผ่อนเองก็ได้ว่ามาเด็ดเนาะมาเกียงสดๆดมาถ่ายหุมาชมวิวบรรยากาศปากซองพี่น้อง อยู่เนี่ยโอ้ซองได้หนิซองได้หนิซองไก่แก้วหวาน,น,นวร้อนคอนไก่แก้วร้อนคอ,อ,อนเนาะโอเคยฝากติดตามในยูทูปฝากติดตามในที่รวีฝากติดตาม YouTube ไก่แก้วหวานร้อนคอนเด้อทุกคนเด้อไก่แก้วร้อนคอนเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนมาเกียงปากซองพี่น้องซ้อนเกียงปากซองเด้อนี้เด้อมีกระลังซุกสวนส้นนี่ก็ะซุกเต็มที่อ่ผอมเก็บผลผลิตแต่ว่าเบื้องขางนี่เยยังกําลังเริมเป็มมากรลังเดิมงามเนาะพี่น้องเนาะมาเกห้างก็ได้มากุดะส์มากกับเพื่ออยากทายหูทายยังอะไรก็อีกอย่างกับเป็นวันที่พักพนเป็นวันไม่ยิ่งเนี่ยก็เลยว่ามาเทียวเนาะเอามาสองคนสองคนก็ไรพี่น้องสองคนก็ะไร แต่ว่าเออคนใดที่ว่าต้องการเขามาหาันเมนสื่อประมาณสามโลเป็นไปสิมาเป็นจุเป็นนวยไปมาเป็นทีมงานก็แกล้แต่ว่าต้องต้องในสื่อบทเขียงก่อนเนาะ ต้องบริบัติทัดซีร้อยองไรงามเนาะเอาว้โลหนึ่งนั่น lo một hải sìp mà còn 2 cm ha trời khúc sìp nôi nhẹ nôi nôi để ya okay. yeah. à, ngàm, nó. ngàm, nó. Ừ, ngà ngàm oh, bẻ bẻ no ngàm no tổn mốc kiểng nè ken gì nhóng con nhóng nhang tổn oh con ngàm ngàm oh <ส>คนเตี <interfer es> ้ยใส่สงข้าวานเออมันก็คือคนสูงไเโอเคโอเคติงตังติงตังติงตองตองติงติง่อยตองต่อยงนี่อ้น่เยไปว่าวเอบ้งวัาแล้วคืนเมื่เดียว้องไว้กินอืมเาอกิน หาโลมาเาสมไปหุบได้เยอแล้วบนน่ะออฮัลโลสื่โอ้โมเมนสามโลกันไปเถอะสามโลโลหนึ่งหาสิบหกสี่สามแสนกันสามแสนเงิอ